ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับคอกของฮ้อยวินะครับเนาะ มื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวเฟรมใหญ่กะมีมาฝากเน้นๆนะครับพี่น้องครับ ถึงหัวโล้นหัวบ่โล้นนะครับพี่น้อง ซื้อสองได้สามก็มี อันนี้ก็ใหญ่ๆนี่
สองได้สามครับ
สองได้สาม 160 กว่าพุ้นนะพี่น้อง ตัวสูงนี่ แม่เพิ่นนี่ แล้วก็หัวโล้นทางพุ้น แล้วก็งัวทางหลังผมนี่มีอีกหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ พุ้นเรียงรายกันไปพุ้นเนาะ เดี๋ยวบุญชูจังสิพาย่างไล่เบิ่งไปทีละเบอร์นะครับพี่น้อง พิกัดอยู่ที่บ้านหนองอีกุ้ม ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับ ไปทักทายกับทางฮ้อยวิครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ พอดีมื้อนี้มีแดด บ่ได้ถ่ายแดดโดนเติบแล้ว
ครับผม
เอามื้อนี้ละได้แดดก็มีหลายตัวอยู่ครับ จัก 10 20 ตัวนะครับ มีสุอย่าง
ครับผม
ซื้อสองได้สามก็มี หัวโล้นก็มี บ่โล้นก็มี เอาเลือกเอาเลยครับ เอาเลยครับ ตามสบายเลยวันนี้
เอาฝากเบอร์โทรกันครับบัดนี้
เบอร์โทรก็ 083 830 8046 ครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 064 659 2486 ครับ แอดไลน์ได้นำนะครับ เบอร์ที่สองน่ะ
ครับ
แอดเฟซบุ๊กกับวินัย มานะครบครับผม
อ่ะ งัวอยู่นี่เบิดครับ มีแต่เฟรมใหญ่ๆ เอาเบอร์หนึ่งทางนี้แหละเนาะ
ครับผม เหลืออีกหลายครับ เอาแต่เท่านี้ขึ้น
เออ เป็นงัวหัวโล้นแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง เอาตัวนี้นี่ลูกพอเดือนไปฮ้อยวิครับ
ลูก 27 มื้อ
27 มื้อ
ครับ
หัวโล้นแม่ไส้สูงเท่าไหร่ครับนี่
ก็ประมาณ 150 บวกนะครับ เอา 50 บวกก็พอ
150 ได้แท้ๆ ครับผม พี่น้องครับ เบิ่งแล้วก็น่าจะงัวลูกแรกบ่ครับ
น่าเป็นลูกสองครับผม
น่าจะลูกสองนะครับพี่น้อง
น่าเป็นลูกสอง
แต่ว่าแม่มันยังสดอยู่เด้อพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้าก่อน เดี๋ยวราคาจังเบิ่งกันนะครับเนาะ นี่เบิ่งทางหน้า สีนี่บดเข้มบดเต็มเลยเด้อพี่น้องครับ นี่ กะเบิ่งแล้วก็บ่น่าจะปานจะด่างดอกครับ เดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับเนาะ เออ นี่นะครับ มาเบิ่งว่าจะเปิดไปเท่าใด เอาฮ้อยวิเปิดเท่าใดคู่นี่
ลูกสาวช็อกโกแลตเลยครับผม
โอ้ ลูกของช็อกโกแลต
ครับผม เปิดที่ 65,000 บาทครับผม
65,000 นะครับพี่น้อง
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
เดี๋ยวผมอวยให้มันใส่แสงจังหน่อยเกิน ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้อง ครับผม ราคานี่เป็นแม่เป็น F1 มีใบบ่ครับนี่
โอ้ แม่ เอ้า แม่ F1 มีใบครับผม
เออ มีใบอยู่นะครับพี่น้อง
ลืมครับ ลืม
เออ
ลูกก็มีใบมีหลอดนะครับ
เอาแม่เป็น F1 แม่ตัวนี้เป็นลูกของไอ้มดแดงเด้อครับพี่น้อง 520
ครับผม ลูกก็สิเป็นไอ้จด F2 ครับ แต่ว่ายังน้อยอยู่จดบ่ได้
ครับผม ตัวนี้แม่เกิดนี่วันที่ 17เด้อครับพี่น้องครับ เดือนหยังนี่ เดือน December นะครับพี่น้อง เดี๋ยวตาผมบ่เห็นมันถืกแดด เอา เกิดวันที่ วันที่ เดี๋ยวเด้อ เดือนวัน วันที่ 17 เดือน 5 เอ้ย เอานี่แหละ ตามนี่แหละพี่น้อง ตาผม
ครับ ก็บ่ตามใบเนี่ยครับ ยังเบิ่งอีกทีนึง
กัน ยังเบิ่งอีกทีหนึ่ง แสงแดดมันจ้าตาก็บ่เห็น
ครับผม ลูกว่าจะไอ้ตี F2 แต่ว่าตีบ่ได้นะครับ ยังน้อยอยู่
ก็ถือว่าเป็นแม่ลูก F1 F2 ครับผม นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิไว้ให้เบิ่งเป็นงัวบดจัดเต็มเนาะ เดินไปลูก เดี๋ยวช่วยทางข้างให้ เออ นี่ ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยนะครับเนาะ นี่ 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 เบิ่ง นี่ เบิ่งแม่คักๆ มุมนี่พี่น้อง จะได้เห็นชัดๆ เนาะ นี่ นี่ เหลี่ยมมาบๆ นะครับ เอา นี่ละ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ ต่อได้อีกนะครับ อันนี้
ต่อได้ครับผม ต่อรองได้ครับผม ส่งฟรีทั่วอีสานครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ ต่อไปมาเบิ่งเบอร์ 2
เอาโคมนี่เลยครับ
นี่เบอร์ 2 นี่ลูกตัวแม่ย่างหนา แล้วก็แม่ท้องพร้อม ตัวนี้นี่เป็นสีออกสีกาแฟเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวดำแดงนะครับพี่น้องครับ สีกาแฟลูกย่างหนา เงาหางบักใหญ่
แม่ 160 บวกครับ
แม่นี่ใส่ 160 บวกเด้อครับพี่น้อง
แม่ท้องก่อนนะครับ
อันนี้แม่ท้องแล้ว ลูกจักเดือน ลูกพ่อใดครับ
ลูกประมาณ 6 เดือน ลูกช็อกโกแลตครับผม
ลูกช็อกโกแลต 6 เดือนเด้อครับเด้อ ตัวนั้น แม่ท้องจักเดือนครับ
แม่ท้องกับไอ้ตัวใดเนาะ บาดนี้จำบ่ได้เด้อแม่
เออ แต่ว่ามีใบอยู่บ่ครับ
ครับ มีใบมีหลอดครับ แม่ก็มีใบมีหลอดครับผม
ให้พี่น้องโทรถามเอาเด้อครับเด้อ มีลูกช็อกโกแลตแม่ท้องแล้ว ท้องจักเดือนครับ
ท้อง 3 เดือนกว่าครับผม
3 เดือนกว่า งัวลูกใดครับนี่
งัวลูกที่ 2 ในท้องนี่ครับผม
งัวลูกที่ 2 นะครับ
โอ้ เด้อ แม่ท้อง VL โรโจครับผม
แม่ท้อง VL โรโจ เป็นจำได้แล้ว
มีใบมีหลอดครบครับผม
เออ เพิ่นเขียน
จำได้แล้วครับ
เอา เดี๋ยวสิพาเบิ่งหน้าใกล้ๆ นะครับเนาะ สีพี่น้องเบิ่งมุมนี้นะครับเด้อ สีมันเป็นจังซี่เด้อครับ เออ นี่ เล็บบ่มีปัญหา เอาซื้อสองได้สาม เดี๋ยว
ไล่ลูกให้เบิ่งมึง
เดี๋ยวจังถามราคาได้เพิ่น ย่านพี่น้องเห็นบ่ชัดเนาะ มันยืนมุมนี้นะครับ เออ ให้มันยืนใส่แดดให้เบิ่ง นี่ สีลูกเพิ่น คู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับฮ้อยวิ
67,000 บาทครับผม
คู่นี้ 67,000 นะครับพี่น้องครับ นี่แหละลูกเพิ่นพี่น้องครับ หนาๆ ตันๆ นี่แหละครับผม เอาเบิ่งเอา เออ มันก็ยืนหันหน้าให้แดดเห็นทางข้างไปแล้วพี่น้อง
เมียนหมุนบ่ เอาท่าไม้ก็ได้ครับ
เอาท่าไม้ก็ได้
เอาท่าไม้ก็ได้ มันได้หลายท่าอยู่
มันจะได้เห็นหลายข้างนะครับเนาะ เออ ดึงหัวไปทางพุ่นครับบัดนี้
เขาลูกเขา
เออ เอาแม่หันเข้าคิงหัวพุ่น นี่ 67,000 เด้อครับ คู่นี้พี่น้อง บักใหญ่
อันนี้เอาท่าไม้ครับ มันได้หลายท่าอยู่
โอเค ใส่ 160 เด้อครับพี่น้อง นี่นี่นี่ สีมันเป็นจังซี่เด้อครับเด้อ อ่ะ นี่นี่นี่ เออ นี่นี่นี่ อ่ะ โอเค ผู้ใดเห็นบ่ชัดนะครับพี่น้อง มาเอานะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งย่างอ้อมเบิ่ง เอา นี่แหละ ถ้าเห็นบ่ชัด บุญชูกับบ่ทันอยากผ่านนี่พี่น้อง
ครับผม เดี๋ยว
ย่านพี่น้องเห็นบ่ชัด มันสิย้อน
ให้ย่างแหกมึงครับ
เออ เอาออกมาย่างก็ได้ ฮ้อยวิ เออ แม่งจังสิได้เห็นชัดๆ
จังสิเห็นชัดๆ ว่า
ทางไกล
หามีผู้มัก
เออ เอาจอดยืนก็ได้ เออ นี่นี่นี่ เบิ่งด้านข้าง โอเคครับพี่น้อง นี่ 67,000 นะครับ โอเค เอา นี่นี่นี่ มันยังชัดพี่น้อง มุมนี่ เอา นี่แหละ ลูกหนาๆ ตันๆ นี่แหละครับผม เอาแม่ท้องแล้วก็ VL อันนี้ลูกของไอ้ช็อกโกแลตตัวเนาะ
ลูกช็อกโกแลตครับผม มีใบมีหลอดครบหมดครับ
ครับ ตำหนิบ่มีน้อยเนาะ
ครับผม
เอา
การรับประกันตำหนิก็ถ้าบ่มั่นใจว่าท้องก็ภายในเดือนหนึ่งต้องตรวจด้วยครับ
ครับผม เนี่ย เอาเบิ่งผลงานหลังลูกเป๊ะๆ นี่แหละ อ่ะ คู่ที่สองผ่านไปครับ
ครับผม คู่ที่สามต่อไปเลยครับ ลูกผู้
ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับ เออ เอา นี่เบิ่งมุมกว้างๆ บัดนี้ เออ นี่เห็นสีชัดๆ แล้ว ยืนไล่นี่นะครับ ต่อไปลูกผู้เด้อครับพี่น้อง
แม่ลูกผู้ครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นไปเอาลูกผู้มาให้นะครับ อ่ะ ดูยาวๆ นะครับเนาะ เออ
ไป ให้แม่ไป
ตัวนี้ก็ใส่ 150 กว่าพุ้นเด้อพี่น้อง 50 เท่าไหร่บุแม่นี่
150 บวกนะครับ เบียดเบียด 160 เลยครับ
เออ 155 น่าจะได้นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ลูกผู้จักเดือนแล้วครับ
ลูกผู้ประมาณ 6 เดือนครับผม 7 เดือน
6 ถึง 7 เดือนนะครับเด้อ
7 เดือนได้ครับ
นี่
ยังกินนมอยู่นะครับ
โอ้ ยังกินนมอยู่นะครับ
ยังกินนมอยู่ครับ
แม่เพิ่นท้องไปครับนี่
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่าง เอาเบิ่งลูกก่อนพี่น้อง ลูกก็สูง 130 กว่าแล้วล่ะครับผม เออ นี่ลูกเพิ่น
ลูกก็ไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้อยู่นะครับ
แม่ทับไปครับ
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างนะครับ แม่สูงเกือบ 160 นะครับ พี่น้อง เอา คู่นี้นี่อ้ายเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป 39,000 บาทครับผม
39,000 แม่ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม เอานี่ลูก
ลูกชายสติงเล่นะครับ
ตัวนี้ลูกสติงเล่
ครับผม นะครับ ลูกชายสติงเล่ครับผม
แม่ท้องว่างเนาะ เป็นงัวโบดเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นงัวโบดนะครับเนาะ เบิ่งมุม
สูงเบียด 160 เลยครับแม่
แม่สูงเกือบ 160 นะครับ
ลูกยังกินนมอยู่ครับ ลูกของสติงเล่ครับ
เออ นี่นะครับ เดี๋ยวผมหาอวยข้างกันพี่น้อง ยังสิเห็นสีงัว อ่ะ นี่นะครับ ด้วยสีเป็นจังซี่นะครับเนาะ นี่แม่เพิ่น อ่ะ อยากได้ก็มาเอาครับผม เออ อ่ะ พุ่นลูกไปแล้ว เดี๋ยวจะพาเบิ่งเบอร์ 4 ครับผม เออ ไป ไปลูกไป
นี่ลูกผู้เบอร์ที่ 3 นะครับ
ลูกผู้ เอา คู่นี้เป็นเบอร์ที่ 3 เอาไปเลย
ครับผม
ต่อไป
เบอร์ที่ 4 นี่นะครับ แม่ขาวลูกแดงนี่ละ
แม่ขาวลูกแดงนะครับพี่น้อง เออ เอา ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ผมหามุมถ่ายให้พี่น้องเห็นสักๆ กัน นี่ลูกตัวใหญ่แล้วล่ะครับผม ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ 5 เดือนกว่าครับ 5 เดือนได้ครับ
ลูก 5 เดือนได้
ครับผม
แม่ท้องไปครับ
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้อง ลูกก็สูง 120 กว่า แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่ประมาณ 144 145 ได้ครับ
แม่ใส่ประมาณ 145 เด้อครับ
ครับผม
เป็นงัวลูกที่ไหนครับ
งวดน่าจะเป็นลูกที่สองนะครับ
น่าจะลูกที่สองนะครับ ครับผม ตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะถามราคาให้นะครับเนาะ เอาคู่นี้นี่ฮ้อยวีเปิดไว้เท่าไหร่
33,000 บาทครับ
อ่ะ คู่นี้ 33,000 เบิ่งลูกเอาพี่น้อง อ่ะ 33,000
ลูกสาว พ่อของลูกสาวเป็นพ่อตุ้มตามนะครับผม
เป็นลูกของตุ้มตามนะครับพี่น้อง
ครับผม
เอาเบิ่งแผ่นหลัง
WK 240 ครับผม
นี่นะครับ อ่ะ ย่างไปลูกไว้จักหน่อยเนี่ย เห็นว่ากระได เออ เห็นข้างเดียว อ่ะ หันทางพุ่นลูกไป นี่ บุญชูอยากเห็นลายข้างไหมพี่น้อง มันสิบ่เงาพี่น้อง สิเบิ่งงามๆ นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อ ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเล็บนะครับเนาะ นี่ดูเล็บนะครับ เออ เอาหน้าทางพี้เลย เอาจอดนี่ก็ได้ครับผม เออ แค่เบิ่งข้างซื่อๆ ดอกนี่ แม่เพิ่นนะครับพี่น้อง แม่ตัวขาวๆ ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม เออ นี่ เดี๋ยวเบิ่งลูกชัดๆ นะครับเนาะ เออ นี่เบิ่งตัวลูกเพิ่น เอ้า เออ หาง เออ ว่ามีครับบัดนี้ นี่แม่เพิ่นนะครับ
อ่ะ แม่ใหญ่ครับ อ่างใหญ่ครับ
แม่ใหญ่ๆ นี่แหละ เบิ่งชัดๆ บัดนี้พี่น้องครับ แม่เพิ่น 33,000 ตัวนะครับ
33,000 ครับผม
ลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง อ่ะ ตำหนิไม่มี เอาไปจอดเลยครับบัดนี้ เห็นข้างเห็นสีแล้ว ผู้ใดเห็นบ่ชัด หยุดไว้ แคปไว้เบิ่งเอานะครับเนาะ นี่ ลูกเบิ่งเอาพี่น้องครับ นี่ อ่ะ นี่เด้อ เอาดูชัดๆ นะครับ ต่อไปก็สิเป็น
โคมที่ 5 บ่ครับ
คู่ที่ 5 มั้งพี่น้องครับ คู่ที่ 5 กับแม่ขาวลูกแดงคือกันนะครับเนาะ
ครับผม
ลูกใหญ่ๆ ไอ้ตัวนี้จูงได้ปะครับ
จูงได้ครับผม
เออ เอาออกมาหม่องเก่าพี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ไอ้เราออกมาข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ จังสิได้เห็นชัดๆ นะครับเนาะ เออ นี่ลูกตัวแม่คือกันนะครับ
แม่ใหญ่ครับ ตัวนี้แม่เบียด 150 ครับ
อันนี้ใส่ 150
ครับผม นะครับ ใส่ พี่น้อง 150 เลยครับแม่
เออ พูดลูกนะครับเนาะ เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เออ มาลูกมา เป็นลูกตัวแม่ ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูกสาวมนต์แคนครับผม
ลูกมนต์แคนนะครับเด้อตัวนี้พี่น้อง จักเดือนเหรอครับ
ลูกประมาณก็สิ 4 เดือนถึง 5 เดือนนะครับ
ลูกประมาณ 4 ถึง 5 เดือนนะครับพี่น้อง เอาไปหาแม่กันลูก นี่ 4 ถึง 5 เดือน เป็นงัวโบดเด้อครับพี่น้อง ก็จะติดลายแฟนซีมาจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ 4 ถึง 5 เดือน เดี๋ยวผมสิต้อนไปใส่แม่เพิ่นนะครับเนาะ เอาไปหาแม่ลูกไป ทางพุ่นเร็ว ไปหาแม่ เออ เอาข้างให้แดดครับบัดนี้ นี่ คู่นี้อ้ายเปิดเท่าไหร่
32,000 บาทครับผม
32,000 คือโคมบักใหญ่เด้อครับเด้อ ครับผม พี่น้อง เออ นี่ อ่ะ โอเคแล้วครับ 32,000 นะครับ
แม่ใหญ่ครับ แม่ 150 เลยครับ
แม่ใส่ 150 นะครับ อ่ะ เบิ่งแม่บัดนี้พี่น้อง นี่ อ่ะ หัวหางยาวๆ ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม อ่ะ เห็นชัดไป เล็บบ่มีปัญหาดอกครับ นี่ อ่ะ ไปบัดนี้ อันนี้เบอร์ 5 เด้อครับพี่น้อง นี่ลูกเพิ่น ลูกมนต์แคนนะครับ งัวน้อยหลายอยู่เด้อพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งเอา ต่อไป
เบอร์ที่ 6 งัวท้องเลยครับ
นี่งัวท้องนะครับบัดนี้ งัวท้องอ่างๆ ใหญ่ๆ ใส่กันน่าจะ 150 ได้คือกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
เออ เดี๋ยวผมเบิ่งกัน ตัวนี้ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องของไอ้บาลอน 7/120 ครับผม
บาลอน 7/120 ท้องจักเดือนครับ
6 เดือนครับผม
ท้อง 6 เดือน งัวลูกใดครับนี่
น่าจะเป็นลูกที่ 2 ในท้องครับ
น่าจะลูกสอง ตัวนี้ก็ใส่กันน่าจะเบียด 150 เนาะ
ครับผม
โอเค
147 บวกครับผม
147 บวกนะครับเนาะ
อย่างนั้นลูก
เออ อ่ะ นี่นะครับ 147 บวก อ่ะ เดี๋ยวนะ ยืนดีๆ นะกัน บ่เป็นอย่างนี้พี่น้อง งัวทางหลังผม
<laughs>
เออ เอา เบิ่งมุมนี้ก็ได้ อ่ะ แต่ละ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ อ่ะ เอา ตัวนี้อ้ายเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 33,000 บาทครับ
อ่ะ ตัวนี้ 33,000 นะครับ บักใหญ่นี่แหละ อ่างๆ นี่แหละ เอื้องๆ นี่แหละ
เอาลูก
33,000 อ่ะ โอเคครับ นี่
อ่างลึกมากครับตัวนี้
33,000
สีก็ดีครับ
เบิ่งชัดๆ นะครับ อ่างๆ ลึกๆ นี่ เบิ่งมุมนี่ เอาเบิ่งมุมนี่ก่อนนะครับพี่น้อง 33,000 อ่ะ นี่หน้าตา เอาเบิ่งใกล้ๆ แบบนี้ นี่ เบิ่งเอา เล็บบ่มีปัญหา นี่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างทางขวา บ่ปานบ่ด่างนะครับพี่น้องครับ เบิ่งหม่องเดียวข้างเดียวแล้วเลยนะครับ เอา หูสั้นหรือหูยาวเบิ่งเอา เห็นชัดไป ผู้ใดเห็นบ่ชัดมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ ต่อไปตัวนี้ก็ใส่ 150 เท่าไหร่บุ สูงใหญ่คัก
เบียด 160 เลยครับ
เบียด โอ้ เบียด 160 นะครับ
เบียด 160 เลยครับ ท้องกำหนดคลอดวันที่ 20 นี่แหละครับ
ท้องกำหนดคลอดวันที่ 20 ท้องพ่อใดครับ ตัวนี้
ท้องกับ KF31 ครับผม
KF31 นะครับ
ครับผม กำหนดคลอดวันที่ 20 ครับ
เอายางไล่ท้ายมันมาครับ
นี่ลูก
แข้งขาหน้าดำนะครับเนาะ เดี๋ยวให้น้องเขาอวยเข้ากันนะพี่น้อง อวยเบิ่งข้างซื่อๆ ดอก นี่นะครับ ตัวนี้สูงเบียด 160 ว่าซั่นพี่น้อง ท้อง KF31
กำหนดคลอดที่ 20 นี่แหละครับ
กำหนดคลอดตามใบนะครับเนาะ
ครับผม ตามใบวันที่ 20 ครับ
อ่ะ วันที่ 20 เดี๋ยวให้เอาจูงไปทางนี้นะพี่น้องจะเห็นชัด เอาหัวไปทางคอกพี่ครับ โอเค เอาท่านี้แหละจอดกันมานี่ อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง เอาไว้ไหม ไว้ใส่อีกรอบนึง
อันนี้ลูก
นี่ งัวบดๆ นี่แหละครับผม เอา
ใหญ่อ่างลึกมากครับตัวนี้
นะครับ ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม อ่ะ นี่ เดี๋ยวนะครับเด้อ หาจังหวะเกิน ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
45,000 บาทครับ
ตัวนี้ 45,000 ใส่ 160 นะครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีนะครับ โอเค จอดกันครับ จะพอติงบ่นี่ เบิ่งจะชัด เอาเบิ่งสีเบิ่งเอา ผู้ใดเห็นบ่ชัด
กำหนดคลอดวันที่ 20 นี่นะครับ 9 เดือนแล้ว 8-9 เดือนแล้วครับ
ครับ เล็บบ่มีปัญหา เอา สีบ่ปานบ่ด่างนะครับ เอาจอดเลยก็ได้ครับไอ้ เอา งัวมันฮ้อนแดดพี่น้อง เอา นี่เด้อ อยากได้ก็มาเอาเนาะ นี่ เอา นี่ด้านขวานะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ เอา เบิ่งเอา ตำหนิบ่มีดอกครับผม ตัวต่อไปครับ นี่
ตัวนั้นแหละครับ
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ใส่ 150 คือกันนะพี่น้อง 150 กว่านะครับ ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ก็ท้อง 6 เดือนครับผม
ตัวนี้ท้อง 6 เดือนเด้อพี่น้อง 6 เดือน ท้องกับพ่อใดครับ
อันดามันครับผม
ท้องอันดามันเด้อพี่น้องเด้อ ท้อง 6 เดือน ตัวนี้สูง 150 เท่าไหร่
ประมาณ 150 บวกเลยครับ
เอา 150 บวกเด้อครับพี่น้อง
150 บวกครับ
อ่ะ นี่ เดี๋ยวราคาจังฟังหาจังหวะก่อนนะครับ ลูกใดครับไอ้นี่
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องนะครับเนาะ เอา จอดอยู่นี่ก็ได้ เห็นข้างซื่อดอก ตัวนี้อ้ายเปิดเท่าไหร่
36,000 บาทครับ
ฮะ
36,000 บาทครับ
พี่น้อง 36,000 ตัวบักใหญ่เลยครับผม เอ้า ผู้ใดอยากได้
ท้อง 6 เดือนแล้วนะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ท้อง 6 เดือน เอ้า เดินซ้ายไปครับ ดีเบื้องข้างขวาของงัว เออ อ่ะ ดูชัดๆ
สีดีครับผม
สีข้างขวาบ่ปานบ่ด่างนี่แหละ 36,000 ขาบ่ถกบ่ถอน เอาให้เบิ่งชัดๆ นี่แหละครับผม เออ นี่ เครื่องบด นมบ่ติ่ง ตำหนิบ่มี อ่ะ เอาไปจอดเลยครับ
ใหญ่เลยครับ อ่างลึกคือกันตัวนี้ ยาวพร้อม
นี่ 36,000 ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
36,000 ครับนี่
150 บวก เล็บบ่มีปัญหา เบิ่งแผ่นหลัง อ่ะ ไปเลย อ่ะ 36,000 ตัวใหญ่ๆ ข้างหลัง 45,000 เลือกเอาพี่น้องครับ นี่ เบิ่งความสมส่วนมุมนี่ เบิ่งสีชัดๆ นะครับเนาะ
ตัวสิคลอดแล้วก็ 45,000 ครับ สิคลอดแล้ว
เออ ใกล้คลอดเนี่ย 45,000 ครับผม ครับ อ่ะ นี่
นับมื้อแล้วครับ นับมื้อกินแล้วน้อง
อ่ะ ทางหลังก็สิว่าเบิ่งหัวโล้นครับพี่น้องบัดนี้ ดูชัดๆ ลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นเร็ว
เร็ว
เดี๋ยวเพิ่นไล่ลุกขึ้นก็ได้พี่น้องเด้อ เออ นี่ ฮึบ ลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่ะ ตัวนี้เป็นงัวหัวโล้นธรรมชาติ น่าจะลูกแรกเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะ ลูกแรก ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับ
ประมาณ 6 เดือนกันครับ 6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่า
ตัวนี้ 6 เดือนกว่าครับผม
ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องกับพ่อแจ็คพอตร้อยล้านครับผม
แจ็คพอตร้อยล้านนะครับเนาะ สูงเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ 140 ได้ครับผม
ใส่ 140 เด้อครับพี่น้องครับ เอา นี่แหละเบิ่ง เดี๋ยวราคาจังฟังเด้อพี่น้อง ให้ผมเบิ่งงัวก่อนนะครับเนาะ เอาเบิ่งเอา ตอนนี้ก็บ่น่าจะมีหยังดอก เป็นโล้นธรรมชาติพร้อมนะครับ เออ เอา
อ่างลึกเด้อครับ ดูหมูอยู่ตัวนี้
ตัวนี้เท่าไหร่ครับไอ้นี่
27 ครับผม 27,000 บาทครับผม
27 เด้อครับพี่น้อง คันให้หยังลูก 27,000 เอา เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้นะครับ นี่เด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นจับไว้ข้างให้ก่อน มันบ่เห็นสีพี่น้องเอ้ย ผมก็บ่อยากถ่ายย้อนแสงปานใด เออ เอา เอา
เอาลูก
เออ วันดังไปทางพุ่น เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย ดังไหมลูก
เออ เอาให้เพิ่นอวยให้กันเออ
เอา
นี่
ดัง นี่ เบิ่งอวยแล้วสีบัดนี้
ชัดบัดนี้ จอด
<laughs>
นี่ เบิ่งสีชัดๆ อ่างๆ 27,000 นี่แหละครับผม เอา เบิ่งเอา ผู้ใดมักผู้ใดหาอยู่ ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ นี่นะครับ ตำหนิไม่มี ตัวต่อไปครับ
นั่นแหละครับ ตัวไหนแล้วครับ
อ่ะ ตัวต่อไปนะครับเด้อ เอามาเบิ่งชัดๆ ตัวนี้ก็ไซส์ 150 เด้อครับ ตัวอ่างใหญ่คือกัน เอาเบิ่งมุมนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ท้องจักเดือน ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องวัน 5 เดือนกว่า ท้อง KF31 ครับ
KF31 5 เดือนกว่าเด้อพี่น้องครับ อ่ะ 5 เดือนกว่า อ่ะ เดี๋ยวเด้อ ลองเห็นชัดบ่ อ่ะ นี่ 5 เดือนกว่าๆ นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกไว้พู้นให้นะครับ
ตัวนี้แยกลูกไปแล้วครับ
ตัวนี้แยกลูกไปแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นออกมาข้างนี้ให้นะครับเนาะ นี่ เอาหันหน้าไปทางพุ้นครับ เอาข้างใส่แดด จอดกัน ท่านหันซ้ายมาครับบัดนี้
เซากินกันลูก เซากินกัน
เซากินกัน
เซากินก่อน
เอาหน้าไปทาง โอเค จอดทางนี้แหละครับ จอดบัดนี้ ท้อง KF31
KF31 ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ 147 บวกครับ 150 ได้ครับ
ตีซะ 150
ครับ บวก 150 ได้ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 35,000 บาทครับ
35,000 อันนี้คือตัวใหญ่เด้อครับ
ครับผม
ใส่เบียด 150 เป็นงัวหูสั้นนะครับเนาะ หูสั้นนี่นะครับ โบเต็ม ลูกบักงามเด้อครับตัวนี้พี่น้อง อ่ะ นี่แข้งขาดำ ตำหนิบ่มีนะครับ นี่เบิ่งชัดๆ บัดนี้ ต่างกันกับยืนอยู่หั่นบ่พี่น้อง นี่ ตัวจริงบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ ใครชอบเฟรมใหญ่ ราคาเบาๆ นะครับเนาะ ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ สีข้างด้านขวา บ่ปานบ่ด่างนะครับเนาะ นี่เบิ่งรูปเอา เบิ่งเทียบกับคนเอาพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใด ฮ้อยวิเพิ่นสูง
150 บวกครับตัวนี้
นี่ อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ เอาไปจอดได้ครับบัดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งท่าก้าวขาทกขาครับพี่น้อง นี่ ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ อ่ะ ยังมีอีกนะครับพี่น้อง
มีครับ แต่ว่าถ่ายส่ำนี้ละ
ถ่ายส่ำนี้ติ
ถ่ายส่ำนี้ครับ
งัวอยู่ในคอกนี่บ่แม่นน้อยเด้อครับ
มีหลายครับ พี่น้องเด้อ เหลือเป็น 20-30 ตัวครับ
พู้นอยู่คอกพู้นก็มี บ่อึดว่าอยากนะครับเนาะ
โอ้ย เอาตัวนี้นำเนี่ย เฮ็ดเล็บแล้วลืม
ก็ยังว่าเห็นตัวหนึ่งอยู่นี่ไหม
ตัวนี้เฮ็ดเล็บแล้ว เฮ็ดเล็บแล้ว ว่าสิบ่เปิด พอดีได้เฮ็ดเล็บมื้อนี้
โอ้
สิได้อ้างเล็บจังหน่อย
ตัวนี้ก็เป็นงัวท้องเนาะครับเนาะ
งัวท้อง 6 เดือนกว่าครับ
ท้อง 6 เดือน ตัวใหญ่ๆ เด้อครับพี่น้อง สูงเท่าใด 160 ได้บ่นี่
เบียดเบียด 160 เลยครับ
ตัวใหญ่หนาบักคักเด้อครับ ท้อง 6 เดือนกับพ่อใดก่อน
ท้อง KF31 กันครับผม
KF31
แม่นครับ
ลูกที่ใดครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกสอง วนไป เอาหัวไปทางงัวมือครับบัดนี้
งวดที่แล้วเพิ่นว่าเล็บมันไอ้นั่นมันเลยบ่ได้ส่งกัน
ตัวนี้ย่างไวๆ เด้อล่ะครับผม
ตอนนี้เล็บมันดีแล้วครับ เฮ็ดเล็บให้แล้วนั่นนี่
อ่ะ
เล็บเฮ็ดเรียบร้อยงามแล้วครับ เล็บ
เบิ่งข้างขวานะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเล็บก่อน
จอดกันลูก จอดกันเบิ่งเล็บก่อน
งวดที่แล้วบ่ผ่านนำเล็บ เอา
นี่นะครับ
วันนี้เล็บงามเลยครับ เฮ็ดเล็บเรียบร้อยครับ
สวย ท้อง 6 เดือนเนาะ
ครับผม
เอา เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ล่ะ 43,000 บาทครับ
43,000 ตัวใหญ่ๆ นี่แหละพี่น้อง
ครับผม ครับ เล็บก็เฮ็ดให้แล้วครับ
เทียบกับฮ้อยวิเอาตัวนี้
ฮ้อยวิเบียด 160 เลยครับตัวนี้
นี่ฮ้อยวิสูง 159 ตัวนี้น่าจะใส่ 160 ได้
ครับผม นะครับพี่น้อง 160 ได้ครับ
แดงโบด แดงเข้มนะครับ เอาเลือกเอา เอาปล่อยเพิ่นไปซะครับบัดนี้
ว่าสิบ่เปิดดอก เพิ่นเฮ็ดเล็บแล้ว ได้เปิดมื้อนี้
นี่ขาบ่ทกบ่ถอนนะครับ นี่เงาหางนะครับ ด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ด่างดอกครับพี่น้อง
กินหญ้าดีครับ
กินเก่ง
ขนาดหญ้าข้างๆ คอกก็ยังกิน
ครับผม เอานี่มาเลือกเอาพี่น้องครับ คอกฮ้อยวิ เห็นตัวแดงๆ อยู่ไอ้หัวโล้นอยู่ต้นคลิปนี่ เปิดบ่ครับนั่น
ยังบ่ทันได้เปิดครับ เพราะว่ามันบ่ได้ใบเอฟมาครับผม
ตัวหนาๆ นี่ทันได้เปิดเด้อพี่น้อง
รอใบเอฟครับ
ครับผม เอา ใครชอบงัวของฮ้อยวิเฟรมใหญ่ก็มาเลือกเอาครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวจริงคุ้มสู่คู่ครับผม มักจั่งเอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ